อ้าวยังไง แม่แตงโมกลับลำไม่ฟ้องแก๊งสปีดโบ๊ทในคดีฆาตกรรม เป็นเพราะอะไร จากกรณีกระแสข่าวนางพนิดา คุณแม่ของแตงโมออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเครียดกับคดีและไม่ขอยื่นฟ้องคดีฆาตกรรมแล้ว เนื่องจากเห็นว่าหลักฐานยังไม่ชัด และหากยื่นฟ้องไปและแพ้คดี คนที่ถูกดำเนินคดีก็คือคุณแม่ล่าสุด นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ หรือสสเต้ ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมในการดูแลคดี ทั้งนักกฎหมาย ทนายความ และที่ปรึกษาคุณแม่ ระบุว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้ และในวันนี้จะไปคุยกับคุณแม่ว่าจะดำเนินการอย่างไร เป็นจริงในกระแสข่าวหรือไม่ ด้านนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ที่ปรึกษาคดี และเป็นคนหาหลักฐานสำคัญ ซึ่งเคยระบุว่ามีหลักฐานสำคัญ เห็นว่าการเสียชีวิตของแตงโมคือการฆาตกรรม กล่าวว่าหากแม่เปลี่ยนใจไปมา คนที่เสียหายจะเป็นแม่ แต่ในส่วนของตนจะเดินหน้าฟ้องต่อไป เพราะมีหลักฐานชัดเจน และจะยื่นฟ้อง สิบแปด มิถุนายนนี้ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อคุณแม่ของแตงโม ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงขณะนี้ ก็ไม่สามารถติดต่อได้ เพราะคุณแม่ไม่รับสาย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม